ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะกับไกด์ดวงเด่นและสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 เดือนตุลานะฮะเรื่องอะไรเด่นๆชัดเจนที่ต้องเจอนะฮะเรื่องที่ไม่เจอแล้วไม่ต้องพูดถึงนะฮะเสียเวลาฟังเรื่องแรกครับที่เด่นมากนะฮะมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับเขาว่าข่าวดีที่นี่ครับคือถ้าสมมติค้าขายคุณจะขายดีถ้าข่าวดีในเรื่องของถ้าคุณเดือดร้อนนะครับไม่สบาย เรื่องเงินทองนะฮะหรือติดติดขัดขัดครับคุณจะแก้ปัญหาได้หรือถ้าสมมุติว่าคุณลุ้นเงินนะครับบางส่วนที่แหมจะออกไหมหรือว่าออกมาแล้วมันจะได้แค่ไหนคือมันจะมีข่าวดีเรื่องเงินหรือว่าจะมีเงินเข้านะฮะแต่ว่าไม่ใช่แบบอยู่ๆจะมีเงินเข้ามาเลยโดยที่เราไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรเลยไม่อันนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้ไม่มีนะฮะโอเคนะแปลว่าไม่ได้ฟลุกๆนะครับมันเป็นเรื่องที่เราเคยทำและทำได้แล้วก็เงินส่วนนั้นเข้ามานะครับหรือถ้ามีอะไรที่ติดขัดเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครพอได้อยู่นะฮะเจรจาผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินโอเคสำเร็จ ทวงหนี้สินโอเคมีข่าวดีนะฮะนี่คือสิ่งที่เจอนะครับเรื่องแรกเนาะเรื่องที่2ครับมันก็เกี่ยวเนื่องมานะฮะมีเกณฑ์ได้ซื้อของที่เราถูกใจนะครับบางทีเราจะ อยากซื้อของส่วนตัวนะฮะโอเคก็ได้ซื้อหรือว่าหมุนเงินได้ทันเวลาถ้าคุณเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหาจะหมุนเงินได้ทันเวลานะครับโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมานะครับคราวนี้นะฮะมาดูเรื่องของการงานอันนี้ชัดเจนมากดวงงานถูกใช้ไหว้วานให้ทำงานเพิ่มเติมนะครับบางทีคุณอาจจะเจอ งานแทรกงานด่วนนะฮะหรือว่าทำงานอยู่แล้ว งานคนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะแล้วเขาทำไม่ได้นะฮะแล้วก็จะใช้เราอะไรไปทำคุณจะเจองานแก้งานซ่อมงานที่คนอื่นทำไม่ได้บ่อยเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะและเราก็ทำได้ด้วยเนาะแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้ ดวงปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะฮะ ช่วงนี้มีปัญหาอะไรก็ตามนะครับคุณต้องคุยด้วยตัวเองนะครับคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับหรือว่าจะคุยผัดผ่อนผ่อนผันอะไรก็ตามนะฮะหรือว่าจะคุยเชื่อมสัมพันธ์นะฮะช่วงนี้ปากเป็นเอกเวลาคุยแล้ว คนเชื่อถือโน้มน้าวใจคนได้นะครับ หนำซ้ำนะครับมันมีดวงข่าวดีคือมีคนสนับสนุนด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าคุณ เอ่ยปากขอให้ใครช่วยก็เขาจะช่วยแล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตาโอเคเลยนะฮะ สัปดาห์นี้ผู้ใหญ่นะฮะเมตตานะครับแต่ว่าเขาผู้ใหญ่นี่คงไม่ใช่ทุกคนนะฮะเมตตาเราคือสมมุติว่าเรามีที่ทำงานนะครับแล้วมีผู้ใหญ่บางคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนนี่แหละคนนี้นะฮะเขาจะช่วยเหลือเรานะฮะแต่ว่าข้อสำคัญคือมันมีอีกมุมหนึ่งนะฮะคือผู้ใหญ่จับผิดจับจ้องนะฮะอันนี้ต้องระวัง อาจจะเป็นหัวหน้า หรือคนที่อายุเขาเรียกอาวุโสมากกว่านะฮะเขาจะจับผิดเรานะครับฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับทำอะไรก็ตามอย่าพลาดนะฮะพลาดนี่โดนจิ้มทิ่มเลยนะ ต้องระวังนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเรื่องต่อมานะฮะอันนี้คือเรื่องเด่นนะฮะคือความรักนะครับช่วงนี้มันอึดอัดนะครับมันเป็นความรักที่ มันมีเหตุปัจจัยจะเรียกว่าขัดแย้งกันบ้างนะฮะทะเลาะกันบ้างนะครับ หรืออาจจะมีเหตุแบบขุ่นเคืองอารมณ์นะฮะเล็กน้อยนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่ว่าแล้วแต่คนนะ บางคู่เขาเป็นเรียกว่าเป็นคู่ครองที่อารมณ์เสียบ่อยอันเนี้ยก็จะทะเลาะกันทีก็จะแรง บางคู่เขาอารมณ์เย็นนะฮะ ดาวแห่งความขัดแย้งมาเขาก็จะ อาจจะคุยกันง่ายขึ้นนะฮะอยู่ที่คู่ครองด้วยนะว่าใครบ้านไหนแรงนี่สัปดาห์นี้จะแรงถ้าบ้านไหนนิสัยใจคอพื้นดวงเวลาที่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับไม่แรงมันก็จะมีเหตุให้ขุ่นเคืองเท่านั้นนะครับโอเคนะเรื่องต่อมาครับอันนี้คือเรื่องเด่นนะครับ มีดวงเขาเรียกว่า มีไอเดียใหม่ๆนะครับนะคุณอาจจะมีไอเดียในการหาตังค์มีไอเดียในการอยาก เรียนนะฮะคอร์สพิเศษหรือว่ามีคืออะไรที่มันเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดนะครับแสดงว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ย กำลังจะออกจากนอกกรอบพยายามคิดนอกกรอบมีไอเดียบางทีอยากจะย้ายที่อยู่อยากจะขายบ้านอยากจะ ขายของอยากคือมันมีไอเดียแล้วมีโอกาสได้ริเริ่มนะฮะแล้วก็ได้ทำนะครับบางคนจะไม่ได้แบบทำเสร็จภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเพราะบางทีคุณอยากเรียนมันก็ต้อง ลงคอร์สอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นแปลว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆมันจะเกิดแล้วดีในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะฮะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีนะสัปดาห์นี้หลายอย่างขลุกขลักบ้างแต่โดยรวมแล้วผมว่าผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจครับเลขมงคลครับดังนี้ฮะ4273เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกคือชมพูเขียวฟ้าขาวแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีส้ม แล้วก็วันที่ดีครับคือวันจันทร์กับวันอังคารครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ฮะ clean and clean นะครับห้องน้ำนะฮะให้โล่งให้โปร่งหรืออย่างน้อยเอาอะไรที่มันหมดอายุก็เอาไปทิ้งนะฮะอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้น พยายามนะครับมันจะกระตุ้นโชคลาภได้นะฮะมาเลยครับโชคดีครับมีความสุขมากครับเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าเหนื่อยและคุ้มค่าครับเป็นกำลังใจให้นะฮะสวัสดีครับ